อาจารย์คะในเรื่องของการเป็นมะเร็งเนี่ยแน่นอนว่าพอเป็นแล้วไม่อยากกลับมาเป็นซ้ำ
ครับ
จะมีวิธีการจัดการตัวเองไม่ให้เป็นมะเร็งซ้ำได้อย่างไรบ้างคะ
คุณสมบัติของ Killer T cell มีเพิ่มขึ้นมา ก็คือว่าเมื่อมันไปจัดการกับเซลล์มะเร็งแล้ว หรือสิ่งแปลกปลอมใดๆแล้ว มีการสร้างระบบความจำขึ้นมาในภูมิคุ้มกันของเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้น Killer T cell เนี่ยเป็น Memory T cell คือจัดการกับปัญหาใดแล้วมันก็มีความจำสร้างขึ้นในระบบภูมิคุ้มกันของเรา
ค่ะ
และเมื่อปัญหานั้นกลับมาอีกที Killer T cell ซึ่งเป็น Memory T cell เนี่ยมันก็จะจัดการตามธรรมชาติเลย เสมือนหนึ่งว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีวัคซีนจัดการกับปัญหา ซึ่งเคยจัดการมาแล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เพราะใน Killer T cell เนี่ยนอกจากว่าจัดการกับเซลล์มะเร็งได้มีประสิทธิภาพแล้ว
ค่ะ
ยังสร้างภูมิคุ้มกันโดยทั่วๆไป เพื่อป้องกันไม่ให้เซลล์มะเร็งนั้นกลับมาอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆนะครับ
อืม ค่ะ
หลายๆคนก็จะห่วงว่าไอ้ Killer T cell เนี่ยสร้างเยอะๆมันจะมีปัญหาไหม
ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์ก็คือว่า Killer T cell เนี่ยมันสร้างขึ้นมาแล้วมันต้องไปทำหน้าที่
อืม
ถ้าไม่มีหน้าที่ให้มันทำคือไม่มีเซลล์ผิดปกติร่างกาย มันจะค่อยๆหายไป แต่ไม่หายไปหมด มันจะทิ้งส่วนหนึ่งไว้เพื่อ
อืม
ให้เป็น memory ให้มีการกระตุ้นการสร้างใหม่ของ Killer T cell ต่อไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ของเราพอเราเจอตรงนี้เราก็เอ๊ะมันเป็นวิธีการง่ายๆเลยนะ เราสามารถจัดการกับปัญหามะเร็งได้ง่ายๆมาก
ค่ะ ค่ะ
เพราะทำร่างกายของเราให้มาสู้
อืม
เราไม่สร้างสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปสู้กับมะเร็ง ซึ่งมันจะมีผลข้างเคียงมากมายตามมา
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราใช้อาหารที่เรากินอยู่แล้ว สกัดมันเอาแล้วก็ทำให้เข้มข้น และให้มีหน้าที่ไปกระตุ้น
ค่ะ
Killer T cell โดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะในวิธีการอย่างนี้เมื่อเราจัดการกับปัญหามะเร็งแล้วคง Killer T cell ให้มันมีอยู่ในร่างกายอยู่บ้างตลอดเวลา
อืมค่ะ
มันก็จะมีการทำหน้าที่เป็น Memory T cell ซึ่งเมื่อไหร่เซลล์มะเร็งกลับมาใหม่ ก็จะถูกจัดการทันที
อืมค่ะ
นะครับ นี่คือมหัศจรรย์ของ Killer T cell ครับ
สนใจโทร 1154